สวัสดีครับ กระผมนายชัยพัฒน์ทิมโต
สวัสดีครับกับผมนายพรนิวัฒน์อยู่ชำ
พวกเราสองคนเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ของโรงเรียนสาครพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาอุทัยธานีชัยนาท วันนี้พวกเราจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง วิทยาศาสตร์กับ บี ซี จี ในปัจจุบันนะครับ วิทยาศาสตร์เข้ามามีอิทธิพลอย่างมากต่อการพัฒนาประเทศของเรา ผลจากการศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ทำให้ประเทศชาติของเรามีความเจริญก้าวหน้าในด้านต่างๆ อาทิเช่น ด้านการเกษตร ด้านการแพทย์ ด้านกีฬา ด้านอุตสาหกรรม และด้านการคมนาคมครับ เนื่องจากในปัจจุบันนะครับ เศรษฐกิจของเราได้รับผลกระทบมากมายหลายด้าน ที่ทำให้เศรษฐกิจของเรานั้นย่ำแย่ลง ไม่ว่าจะเป็นการเกิดก๊าซมลพิษต่างๆ การเกิดก๊าซเรือนกระจก การเกิดปริมาณขยะที่เพิ่มมากขึ้น หรือเรียกว่าขยะล้นเมือง ซึ่งเกิดจากปริมาณประชากรที่เพิ่มมากขึ้น ทำให้มีจำนวนขยะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในทุกๆวัน การเกิดภัยธรรมชาติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเกิดภัยน้ำท่วม ที่เกิดจากฝนตกหนัก หรือเกิดจากการตัดไม้ทำลายป่า ทำให้ต้นไม้นะครับ ไม่สามารถช่วยอุ้มน้ำไว้มากพอ จึงทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลาก ส่งผลเสียทำให้ผลผลิตทางการเกษตรเสียหาย ทำให้เกษตรกรขาดรายได้และได้รับความเดือดร้อน การเกิดสภาวะแห้งแล้งที่เกิดจากอากาศร้อนจัด ส่งผลให้ผลผลิตทางการเกษตรขาดตอน ทำให้เกษตรกรนะครับ ไม่สามารถปลูกพืชผักสวนครัว หรือทำไร่ทำสวน เพื่อนำไปสร้างรายได้มาจุนเจือครอบครัวได้ครับ การเกิดโรคระบาดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคโควิด สิบเก้า โรคฝีดาษลิง ซึ่งโรคระบาดเหล่านี้ส่งผลทำให้เศรษฐกิจของเราได้รับความเสียหายอย่างมากในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านอุตสาหกรรมด้านการท่องเที่ยวและการบริการ อุตสาหกรรมด้านสุขภาพและการแพทย์ และระบบการศึกษา ในระบบการศึกษานะครับ จะเห็นได้ว่านักเรียนและคุณครูไม่สามารถมาทำการสอนในโรงเรียนได้ จึงเกิดเป็นการเรียนออนไลน์นะครับทำให้คุณครูและนักเรียน มีการทำงานที่ลดประสิทธิภาพลง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของร่างกาย ที่ทำให้นักเรียนเสี่ยงต่อการติดโควิด รวมถึงคุณครูที่เสี่ยงต่อการติดโควิด สิบเก้า ทำให้ประสิทธิภาพในการเรียนการสอนของเรานะครับ ลดลงอย่างมากครับ ในด้านการท่องเที่ยวและการบริการนะครับ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไม่สามารถเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศของเราทำให้เราขาดรายได้ตรงนี้ และทำให้เศรษฐกิจของเราไม่สามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ครับ และยังมีการค้นพบอีกนะครับว่ามนุษย์เราใช้ทรัพยากรที่สิ้นเปลือง เราจึงเกิดเป็นแนวคิดใหม่ ที่มุ่งเน้นในเรื่องของการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่ามากที่สุด เน้นการใช้ทรัพยากรที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกครั้ง ลดการปล่อยของเสียสู่ธรรมชาติ จึงเกิดเป็นนโยบาย บี ซี จี Model นโยบายนี้นะครับ เป็นนโยบายของรัฐบาลภายใต้การนำของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่มุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม บี ซี จี Model เศรษฐกิจใหม่ หรือ Bio Circular Green Economy คือการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เป็นการนำวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม เข้ามาช่วยยกระดับ สี่ อุตสาหกรรมหลักของเราได้แก่ อุตสาหกรรมด้านการท่องเที่ยวและการบริการ อุตสาหกรรมด้านเกษตรและอาหาร อุตสาหกรรมด้านสุขภาพและการแพทย์ และอุตสาหกรรมพลังงานและวัสดุชีวภาพ ซึ่งสี่อุตสาหกรรมหลักนี้นะครับ จะเป็นสี่เป้าหมายหลักที่เราจะใช้ขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเรา ให้ก้าวต่อไปข้างหน้าได้อย่างมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นครับ
โดยที่กล่าวมานะครับ จะเห็นได้ว่า บี ซี จี นั้นเป็นกลไกสำคัญที่จะช่วยพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้มีความมั่นคงและมีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้น โดย บี ซี จี นั้นนะครับ มี สาม เสาหลักที่สำคัญก็คือ B Bioeconomy หรือเศรษฐกิจชีวภาพ C Circular Economy หรือเศรษฐกิจหมุนเวียน และ G Green Economy หรือเศรษฐกิจสีเขียว โดยทั้ง สาม เสาหลักนี้นะครับ จะเป็นการนำวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศให้มีความมั่นคงและมีความยั่งยืนมากยิ่งขึ้น โดย B Bioeconomy หรือเศรษฐกิจชีวภาพนั้น จะเป็นการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ เข้ามาช่วยพัฒนาต่อยอดทรัพยากรเดิมของเราที่มีอยู่แล้ว โดยทรัพยากรเดิมของเราที่มีความเข้มแข็งและมีคุณภาพของไทย ก็คือทรัพยากรทางด้านการเกษตร เราจึงเล็งเห็นและได้นำเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่เหล่านี้เข้ามาช่วยพัฒนาผลผลิตทางการเกษตร ให้มีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้น มีคุณภาพที่เพิ่มมากขึ้นครับ C Circular Economy หรือเศรษฐกิจหมุนเวียน เป็นการนำผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช้แล้วกลับมาใช้ใหม่โดยผ่านกระบวนการการผลิตใหม่อีกครั้ง นอกจากจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช้เหล่านี้แล้ว ยังเป็นการช่วยลดขยะในภาคของการผลิตให้เป็น Zero Waste อีกด้วยครับ และ G Green Economy จะเป็นการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ ที่เป็นเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เข้ามาช่วยพัฒนาเศรษฐกิจในด้านการเกษตร เช่น การใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพแทนสารเคมี หรือจะเป็นการฟอกสีกระดาษจากจุลินจุลินทรีย์เอนไซม์อีกด้วยครับ โดยการพัฒนาเศรษฐกิจนะครับ ไม่ได้จำเป็นที่มุ่งเน้นแต่เพียงรายได้เท่านั้นนะครับ แต่ยังมุ่งเน้นถึงเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อม เราจึงนำหลัก บี ซี จี นะครับ เข้ามาช่วยในการพัฒนา สี่ อุตสาหกรรมเป้าหมายหลักที่ได้กล่าวไว้ในตอนต้นก็คือ อุตสาหกรรมการเกษตรและอาหาร อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวและการบริการ อุตสาหกรรมด้านพลังงานและวัสดุชีวภาพ และอุตสาหกรรมการแพทย์และสุขภาพ โดยอุตสาหกรรมการเกษตรและอาหารนะครับ จะเป็นการนำเทคโนโลยีและนวัตกรรมสมัยใหม่ เข้ามาช่วยในการพัฒนาผลผลิตทางการเกษตร ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น เช่น การใช้โดรนในการหว่านปุ๋ย การใช้เทคโนโลยีโรงเรือน ในการควบคุมการให้น้ำและการให้ปุ๋ยผลผลิตทางการเกษตร หรือจะเป็นการใช้เทคโนโลยีชีวภาพนะครับ ในการตัดแต่งพันธุกรรมเมล็ดพันธุ์ ให้ได้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น โดยการทำงานนี้นะครับ จะเป็นการทำงานร่วมกันของผู้ผลิตและผู้ส่งออกผลผลิต อุตสาหกรรมถัดไปจะเป็นอุตสาหกรรมพลังงานและวัสดุชีวภาพ จะเป็นการพัฒนานวัตกรรมนะครับ ที่ช่วยรองรับของเสียที่มีความต่างชนิดและต่างคุณสมบัติกัน เพื่อนำของเสียเหล่านั้นนะครับ มาแปรรูปให้เป็นพลังงานและจัดเก็บในรูปแบบของพลังงานหมุนเวียน หรือจะเป็นการนำวัสดุหรือผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช้แล้วนะครับ กลับมาใช้ใหม่โดยผ่านการรีไซเคิล นอกจากจะเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับผลิตภัณฑ์หรือวัสดุที่ไม่ใช้แล้วเหล่านั้น ยังเป็นการช่วยลดปริมาณขยะในสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับ
และอุตสาหกรรมต่อมานะครับ อุตสาหกรรมด้านสุขภาพและการแพทย์ อุตสาหกรรมนี้นะครับ เราได้มีการนำสมุนไพรไทยเข้ามามีส่วนร่วมในเรื่องของการแพทย์ เราได้มีการนำสมุนไพรไทยมาวิจัยเป็นยารักษาโรคหรือนำมาเป็นอาหารเสริม เช่น กัญชา ซึ่งกัญชานะครับสรรพคุณสามารถรักษาโรคต้อในตาได้ครับ และเรายังมีการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาเพิ่มความสะดวกสบายให้กับทางการแพทย์ เช่น ระบบทางการแพทย์ทางไกล ระบบการแพทย์ทางไกลครับ คือการที่คุณหมอและผู้ป่วยสามารถที่จะติดต่อสอบถามเกี่ยวกับอาการหรือสอบถามซักประวัติของผู้ป่วย โดยไม่จำเป็นต้องมาโรงโรงพยาบาลครับ นอกจากจะเป็นการเพิ่มความสะดวกสบายในเรื่องของการติดต่อสื่อสารของผู้ป่วยและคุณหมอแล้วนะครับ ยังช่วยในเรื่องของลดผู้ป่วยในโรงพยาบาลเพื่อไม่ให้เกิดความแออัด เพราะในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ เรายังเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ซึ่งจะต้องหลีกเลี่ยงในเรื่องของความแออัดของผู้คนครับ ซึ่งเทคโนโลยีนี้ถือว่าเหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันอย่างมากครับ อุตสาหกรรมสุดท้ายนะครับ อุตสาหกรรมด้านการท่องเที่ยวและการบริการ อุตสาหกรรมด้านการท่องเที่ยวและการบริการ เป็นการกระตุ้นในเรื่องของการใช้ทรัพยากรในประเทศ ให้คุ้มค่ามากที่สุด เน้นการใช้ประโยชน์อย่างกว้างขวาง เช่น เปลือกหอยตามชายหาด หินสวยงาม ไม้ไผ่เป็นต้น ที่อยู่ในท้องถิ่นนะครับนำมาประดิษฐ์เป็นหัตถกรรมพื้นบ้าน ที่สามารถวางจำหน่ายเป็นที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชม และหากนักท่องเที่ยวสนใจมากขึ้น ก็จะทำให้เรามีรายได้เพิ่มมากขึ้น และรายได้ตรงนี้นะครับ สามารถนำไปหมุนเวียนเป็นเศรษฐกิจชุมชน ให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้น นอกจากนำไปหมุนเวียนเป็นเศรษฐกิจชุมชนแล้ว ยังช่วยให้เศรษฐกิจบ้านเมืองของเรา ขับเคลื่อนไปในทางที่ดีได้มากขึ้นด้วยครับ และในเรื่องของการบริการนักท่องเที่ยวนะครับ เราต้องมีการบริการอย่างมีคุณภาพ โดยเรื่องของที่พัก อาทิเช่น โรงแรม อพาร์ตเมนต์ คอนโด หรือรีสอร์ทเป็นต้นนะครับ ซึ่งการบริการเหล่านี้นะครับ จะช่วยให้นักท่องเที่ยวนั้น เกิดความสบายใจและปลอดภัยให้มากที่สุด เพื่อที่จะดึงดูดให้นักท่องเที่ยว อยากที่จะมาท่องเที่ยวในประเทศของเรา และอยากที่จะมาพักในประเทศของเรามากขึ้น ส่งผลให้เศรษฐกิจเหล่านั้น ขับเคลื่อนไปได้อย่างรวดเร็ว และมีคุณภาพมากขึ้นครับ เห็นไหมครับว่านโยบาย บี ซี จี Model หรือ Bio Circular Green Economy คือนโยบายที่มีประสิทธิภาพมากครับ และเห็นถึงความสำคัญในทุกด้านทุกองค์ประกอบ เป็นการพัฒนาเศรษฐกิจของเราให้เติบโตควบคู่ไปกับการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยครับ
สุดท้ายนี้นะครับ ขอจบการพูด TED Talk ในหัวข้อวิทยาศาสตร์และ บี ซี จี แต่เพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ